กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on food สร้างโดย ChewMingo กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเริ่มมาแล้วอ่ะสิ่งที่ต้องทำเลยก็คือ craft สมุดคู่มือนะอันนี้คือสมุดเริ่มต้นฮะ Welcome Book อันเนี้ยไม่ต้อง craft มันให้มาตอนเริ่มต้นเลยส่วนที่เหลือเนี่ยคือเราต้อง craft เพิ่มเองนะฮะเยอะมากใครดูไม่ทันก็หยุดคลิปได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไป craft สมุดเล่มแรกกันนะอันนี้คือ craft ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะนี่ครับที่เหลือก็สูตรคล้ายๆกันใช้หนังสือกับไอเทมต่างๆนะครับโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็นี่คือหนังสือทั้งหมดโอ้โหเยอะไปไหนเนี่ย อันเนี้ยไอ้ Welcome Book จะเป็นการแนะนำและสมุดที่เหลือเนี่ยจะเป็นวิธีการหาเมล็ดพืชก็คือเนี่ยอย่างที่เขาบอกฮะเราสามารถหาเมล็ด seed ได้จากการทุบแบบขั้วแบบใบไม้ขั้วแบบหญ้าอะไรอย่างนี้นะฮะนี่เขาก็จะมีบอกอยู่ฮะ อ่าอันนี้คือวิธีการหาเมล็ดนะเผื่อใครงงว่าเอ้ยเมล็ดไปหามาจากไหนก็คือทุบพวกใบไม้เนี่ยก็มีเมล็ด drop ออกมาเห็นไหมเขาจะมีบอกว่ามีอะไร drop มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคแล้วก็ต่อไปเป็นสูตร craft แล้วนะ เนี่ยโอ้โหเยอะมาก <laughs> เยอะมากเลยฮะ อันนี้คือโต๊ะนะดูดูตรงนี้เขาจะมีบอกอยู่ว่าสูตร craft ไหน craft ผ่านโต๊ะอะไร เนี่ยอันนี้ก็แบบทำมาจากเครื่องทำเส้น อันนี้ทำมาจากเครื่องบดอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีบอกนะว่าทำจากเครื่องไหน เนี่ยเห็นไหมเครื่องอบ อ่านี่ฮะเห็นไหม คือเรามาเปิดดูตรงนี้ได้เลยฮะ โอ้โหเยอะจัดเลย นี่อันนี้คือเตาอบนะเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีบอกอยู่ว่าทำผ่านเตาอบ โอเคโหเยอะเยอะเยอะ เยอะ ไอ้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เล่มเดียวกันนะคนละเล่มนะดูขอบสีนะฮะ <laughs> เยอะจัดจัดเอาจริงๆนะคู่มือเนี่ยผมอยากให้เขารวมมาในเล่มเดียวมากเลยให้มันดูง่ายๆนะอันเนี้ยคือเขาแยกเล่มมาซะเยอะเลยแล้วมันดูยากมากส่วนไอ้เล่มสุดท้ายเนี่ยเป็นวิธีการเขาเรียกว่ายังไง ครับเครื่องมือต่างๆนะครับนี่และก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเมล็ดกันดีกว่านี่ฮะเริ่มจากอันแรกมันเทศฮะ โอเคดิมันเทศ หน้าตา <laughs> แล้วก็ต่อไปชูกินี่ แล้วก็ต่อไปพริกหยวกเหลืองนะครับ โอ้โหหน้าตาพริกหยวกแปลกๆนะ <laughs> โอเคแล้วก็ต่อไปเป็นสคอต โอเคแล้วก็ต่อไปเป็นเบอร์รี่สตรอเบอรี่ฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นงาฮะนี่คืองาเหรอ แล้วก็ต่อไปมะเขือเทศนะครับนี่ แล้วก็ต่อไปบลูเบอร์รี่ โอ้เยอะเหมือนกันนะ ผักขม ผักขมก็มา ต่อไปถั่วเหลือง นี่ครับถั่วเหลืองแล้วก็กล้วย เฮ้ยเดี๋ยวหน้ากล้วยต้นเล็กจัง คือเขากลัวเปลืองบล็อกหรือไงเนี่ย <laughs> เขาทำมาเป็นต้นสั้นๆเองฮะกล้วย หรือเขาไม่เคยเห็นต้นกล้วย <laughs> ก็คงไม่น่าจะใช่ โอเคแคนเบอร์รี่ ข้าวเอ้ยเดี๋ยว ออกมาเป็นจานเลย โอ้โหข้าวแล้วก็องุ่นแดง แล้วก็ขึ้นช่าย แล้วก็กระเทียม กระเทียม ทำไมเขาไม่ทำให้มันออกสีเหลืองๆหน่อยเนาะ แล้วก็สับปะรดฮะ แล้วก็พริกหยวกแดง แล้วก็ต่อไปราสเบอร์รี่ หัวไชเท้า โหเยอะเยอะนะทำไปเล่นไปองุ่นม่วง แล้วก็ทับทิม แล้วก็บรอกโคลี แล้วก็ถั่วลันเตา แล้วก็พริกหยวกสีส้ม แล้วก็หัวหอม เฮ้ยเดี๋ยวนะหัวหอมทำไมมันออกชมพูชมพู <laughs> พึ่งงอกปะเนี่ย แล้วก็ต้นหอมฮะ แล้วก็ต่อไปมะเขือยาว มะเขือยาวแล้วก็กีวี เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมกีวีมันหั่นมาให้แล้วเนี่ย โอเคแล้วก็ดอกกระหล่ำแล้วก็คะน้า มีคะน้าด้วยแล้วก็ฮันนี่ดิว ชื่อเหมือนในนั่นเลย Mountain Dew <laughs> โอเคฮะอาร์ติโชก แล้วก็องุ่นเขียว แล้วก็พริกหยวกเขียว พริกหยวกนี่เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ถั่วเขียวนะครับ ไปกันต่อต่อไปแคนตาลูป หั่นมาให้แล้วด้วยนะ แล้วก็ต่อไปแตงกวา แล้วก็ต่อไปกระหล่ำดาว ไซบรัส นี่ฮะแล้วก็แบล็คเบอร์รี่ เยอะเกินเดี๋ยวทำไมแบล็คเบอร์รี่มาเป็นเม็ดๆ <laughs> โอเคฮะหน่อไม้ฝรั่งฮะอุ้ย นี่ครับหน่อไม้ฝรั่ง อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเครื่องมือต่างๆ กันดีกว่าในส่วนของเครื่องมือต่างๆผมจะไม่ได้ทำให้ดูทั้งหมดนะแค่ทำให้ดูคร่าวๆเท่านั้นนะฮะเริ่มจากอันแรกฮะนี่ครับเตาย่างฮะเตาย่างวิธีการทำก็เนี่ยเอาพวกเนื้อทั้งหลายอะ มารวมกันฮะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะจริงๆวิธีการใช้งานของเขาอ่ะมันก็ไม่ได้ยากหรอกฮะ เราก็แค่ใส่เข้าไปแล้วก็รอเวลาเดี๋ยวมันจะดังติ้งแล้วก็เสร็จ โอ้นานเหมือนกันนะ <laughs> พอมายืนรอแล้วก็ นี่ครับเห็นไหมเสร็จแล้วก็จะออกมาอย่างนี้แล้วก็กินได้ปะ เอ้ยกดกินไม่ได้อ๋อหลอดอาหารเต็มอยู่ฮะก็เลยกินไม่ได้ โอเคแล้วก็ต่อไปเครื่องทำเส้นนะฮะก็จะใช้เป็นข้าวฮะ มาใส่เข้าไปอย่างนี้เลย อือหือนาน <laughs> นานใช้ได้เลยฮะ โอเคทำอันต่อไปรอเลยแล้วกันต่อไปคือใช้ถังนมไอศครีม ครีมสิไม่ใช่ไอศครีมครีมแล้วก็น้ำแข็ง เพื่อเอามาใส่กับเครื่องทำไอศครีมนะครับก็จะได้เป็นไอครีมมา ไอศครีมแหมลิ้นพัน <laughs> โอเคครับแล้วก็นี่คือเส้นนะครับเออเอาจริงๆอ่ะเพื่อคนสงสัยนะว่ามันใส่ไปทีเดียวเลยหลายอันเลยได้ไหมได้นะครับ คือสมมุติว่าสูตรครับอย่างอันเนี้ยมันมีแบบชูกินี่มีแป้งแล้วก็มีน้ำตาลใช่ไหมเราก็ใส่ไปทั้งกองเลยก็ได้นะหกสิบสี่ หกสิบสี่ หกสิบสี่พอเราใส่ไปแล้วมันจะค่อยๆทำมาทีละชิ้นนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนพอเราใส่ไปเยอะๆสุดท้ายมันก็ทำมาทีละชิ้นอยู่ดีแต่แค่เราไม่ต้องมาคอยจับยัดใส่ประมาณนั้นฮะ โอเค ไปไปกันต่อดีกว่า นี่ครับเห็นไหมพอใส่ไปปุ๊บมันก็จะหายไปเลยเอาจริงๆอ่ะผมว่าหน้า ยู ไอ เขาก็ไม่ได้แย่นะแต่ติดตรงที่ว่า คู่มือน่ะ มันต้องไปดูผ่านไอ้โต๊ะนู้นน่ะไม่ใช่โต๊ะดิมันต้องไปดูผ่านสมุดครับเอาเท่านั้นฮะ โอ้ เซ็งมากเลย <laughs> คือต้องไปนั่งเปิดสมุดดูแบบอย่างที่ผมบอกอ่ะเขาแยกสมุดมาเยอะเกินฮะมันก็เลยแบบ ยากอ่ะ <laughs> โอเคฮะแล้วก็ต่อไปเป็นเครื่องปิ้งขนมปังก็นี่ฮะใส่ขนมปังเข้าไปแล้วก็ออกมาเป็นขนมปังอย่างนี้ฮะ ปึ๊บ อ่าใส่ขนมปังเข้าไปเสร็จแล้วไปไหนอ๋อเด้งเข้าตัวมาแล้ว <laughs> นี่ครับแอปเปิลพาย พายแอปเปิล โอเคแล้วก็เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมค่อนข้างชอบเลยคือเราสามารถเอาเนื้อเน่าไปเข้าเครื่องอบแห้งเพื่อให้ได้ออกมาเป็นเนื้อแดดเดียวได้นะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวให้ดู ปึ๊บเอาเข้าไป เดี๋ยวรอ เปิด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  แอบรอนานเหมือนกันนะแล้วก็นี่ฮะขนมปังที่ได้มาเมื่อกี้นี้ฮะ นี่ เนื้ออบแห้ง แล้วก็กินได้นะ ไอเนื้อเนี่ย กินได้ไม่ไม่มีปัญหาเลยฮะ ไม่มีติดพิษแล้วนะ เออแจ่มป่ะ <laughs> ผมว่าอันนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะ แต่ก็แอบรู้สึกว่ามันมีประโยชน์แค่เครื่องเดียวนะ ถ้าใครไม่ค่อยชอบทำอาหารอาจจะไม่ชอบ add-on นี้เลยก็ได้นะ อย่างตัวผมอ่ะผมชอบที่มีอาหารใหม่มาเพิ่ม แต่ผมไม่ได้ชอบเครื่องมืออะไรเยอะๆอย่างเงี้ย แต่มันก็มีคนที่ชอบเครื่องมือเยอะๆอย่างนี้เหมือนกันนะ เนี่ยเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ สมมุติว่าผมใส่เนื้อเน่าไปหกสิบสี่อัน มันก็จะค่อยๆทำของมันไปเรื่อยๆค่อยๆทำของมันไปเรื่อยๆฮะ ไปไปก็ต่อ ไม่งั้นเสียเวลาฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นทำป๊อปคอร์นได้ด้วยนะครับผม โดยใช้ข้าวโพด เนย แล้วก็เกลือฮะ เปิบเปิบเปิบอ่า แล้วก็รอ นี่เห็นไหม เนื้อมันก็จะออกมาเรื่อยๆอย่างนี้เลยฮะ ก็คือใส่เป็น stack ได้เลย บางคนเขากลัวนี่ไง บางคนกลัวแบบว่า เอ้ย ขี้เกียจใส่ไปเรื่อยๆขี้เกียจใส่เอง ก็นี่แหละฮะ ใส่เป็น stack ได้เลย โอเค แล้วก็นี่ได้ป๊อปคอร์นมาแล้ว แล้วก็ต่อไปเป็นเครื่อง โอ้ย ต่อไปเป็นเครื่องคั้นน้ำผลไม้ฮะ ก็สามารถเอามาทำน้ำมันมะกอกได้ด้วยนะ โดยการใช้มะกอกฮะ ใส่เข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นน้ำมันมะกอกนะ แล้วก็ใส่ผลไม้อย่างอื่นได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นโถแก้วเอาไว้ดอง ก็คือเราสามารถทำแตงกวาดองได้ด้วย นี่ครับ อ่า นี่แตงกวาดอง เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้น้ำมันมะกอก แล้วก็พอเราใส่ไปแล้ว เดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นแตงกวาดองนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นนี่ฮะ เครื่องเตรียมอาหาร เราสามารถเอาน้ำตาลมาทำเป็นน้ำส้มสายชูได้ แล้วก็เอาข้าวเนี่ย ข้าวสาลีอ่ะ มาทำเป็นแป้งได้นะครับผม โอเค อ่า แล้วก็ต่อไปเป็นกระทะฮะ กระทะก็ใช้ทอด ก็อย่างอันนี้เป็นหอมใช่ไหมฮะ ก็นี่ฮะ หอมแป้ง แล้วก็น้ำมันมะกอก สามารถเอามาทอดเป็น ไอหัวหอมอะ <laughs> หัวหอมที่เขาชอบมาทอดกันอะผมไม่รู้เขาเรียกอะไรฮะ โอเค นี่ครับ อ่า แล้วก็รอเหมือนกัน แล้วก็ต่อไปเป็นเขียงฮะ เขียงอันนี้แอบวุ่นวายนิดนึง เพราะเขียงมันต้องใช้มีดด้วยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บ พอเราใส่ของไปแล้วอ่ะ เอ้ย แป๊บหนึ่ง อันนี้ อันนี้ผิด พอเราใส่ของไปแล้วอ่ะ มันจะยังไม่ทำงานใช่ไหม เราต้องเอามีดอ่ะ มา มาหั่นด้วย ปึ๊บ <laughs> เออ ก็เจ๋งไปอีกแบบนะ ไม่หั่นก็คือไม่เสร็จเหมือนกันนะ ตอนแรกผมก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมใส่ไปแล้ว รอตั้งนาน ทำไมมันไม่ออกมา สรุปเราต้องคับมีดมา แล้วก็กดฟันไปที่เขียงด้วยนะครับ โอ้ ขั้นตอนเยอะเหมือนกันนะ โอเคฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นเครื่องตีเนยฮะ ก็ตามชื่อเลย ใช้ตีเนย เนี่ย อย่างที่ผมบอกอะ เครื่องมือเขาเยอะไปหน่อย ผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ย มันเยอะไปอะ คือทำแค่อย่างเดียว แต่ต้องทำเครื่องมือแยกออกมาแบบนี้เลยอะ ดูดิ มันเยอะไหมอะ มัน มันเยอะอะ โอเคครับ ใส่นมเข้าไป แล้วก็ตีออกมาเป็นเนยนะ แล้วก็ต่อไปนี่ครับเป็นเครื่องบดผมเรียกว่าเครื่องบดเนื้อแล้วกันจริงๆเขาเขียนว่าเขียงเนื้อนะ เราก็สามารถเอาเนื้อวัวเนื้อหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยมาสับได้นะครับผม ก็จะได้ออกมาเป็นเนื้อหมูสับเนื้อวัวสับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเอาไปทำอาหารอย่างอื่นต่อไปอีก นี่ครับโอเค แล้วก็ต่อไปเป็นเครื่องปั่น สามารถเอาผลไม้มาปั่นได้นี่ฮะอย่างอันนี้เลมอนน้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำแต่ข้อเสียเลยหลักๆก็คือถ้าสังเกตมาก่อนหน้านี้ถ้าคนสังเกตมาแล้วนะ ก็คือพวกถังนมถังน้ำ เวลาใส่เข้าไปแล้วหายไปทั้งถังเลยมันไม่คืนถังนะฮะ นี่ครับเห็นไหม ถังหายไปเลย ไม่คืนถังนะอันนี้คือผมมองว่าเป็นข้อเสียเดียวเลย ควรจะคืนถังจริงๆจะบอกว่าข้อเสียเดียวก็ไม่เชิงฮะมันยังมีเรื่องคู่มืออย่างที่ผมบอกไปอ่ะมันเยอะเกินไป เขาควรรวมมาอยู่ในหน้าเดียวให้อ่านง่ายๆนะ แล้วก็สุดท้ายเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผมก็ใช้เป็นเกลือกับแป้งโดมาทำเป็นพัสเซลได้นะผมอ่านถูกป่าวะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับตุ๊ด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 รอนานมาก โอ้โหแล้วดูเนื้อดิเห็นไหม อุ้ยออกมายังเออโอเคนี่ฮะพาเซลนี่ฮะเนี่ยพอเราใส่เป็น stack เข้าไปแล้วอ่ะมันก็จะออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมออกมาเรื่อยๆเลยฮะ ก็จริงๆมันก็ค่อนข้างดีแหละตรงที่มันแบบ craft ทีละเยอะๆได้อ่ะผมค่อนข้างจะชอบตรงนี้นะและนี่ก็คืออาหารทั้งหมดใน add-on ตัวนี้นะครับผมโอ้โหยังเยอะเลยฮะไปเดี๋ยวเราไปค่อยๆดูกันฮะ นี่ฮะ ร้อยกว่าอย่างนะค่อนข้างจะเยอะเลย ใครที่ชอบอาหารเพิ่มแบบผมคิดว่าน่าจะชอบ add-on ตัวนี้นะเพราะมันเพิ่มมาเยอะจัดๆเลยอะนี่ฮะโหยังเยอะโอเคครับผมสำหรับ add-on food ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย